บอกลาออกไป หัวใจบักเบาตุนนองได้เพียงจับจอบมองมองหมายปองเอาไว้ในใจ เฝ้าลอยสบตายามเขาผ่านมาผ่านไป เบ้าน้ำจากคำยิ้มให้ หัวใจคือจังมีแหง
อยากควงแขนยางสิพอมีหวังอยู่บ่
ได้บ่ล่ะ
รุ่นน้องน่ะจังแม่นลอใจน้อหักเกินขีดแดงอยากเว้าออกไปเผยใจว่าหักน้องแหงแต่ผิดที่ตรงตำแหน่งผู้ขอเว้าบ่ออกเลย
ยานเด ยานตีว่าเอ้ยนี่เท่า ท่านบอกไปว่าหักเขา ยานเจอคำว่าเปรียบเปยขึ้นคานหน้านมผสมกันดอกเอ้ยเอ้ยยานน้องนั่นมองแล้วเย้ยว่าเท่าไม่อยู่สมเท่า
ใจมันมัก สิหาแค่จังใดใด
เฮ้เฮ้
ถึงน้องสิมองจังใด แต่ใจเอ่ยคิดบ่เศร้า กะสาธุแน่ขันแม่นสายแน่นแต่เก่าให้โชคเข้าข้างสาวเท่าได้แฟนผู้บ่าวรุ่นน้องแน่แม่ เฮ้ยตัวคือทรงเมาแถววะ
เอา เฮามันเคยว่างอยู่บ่เฮาบ่ว่างจะเถื่อเด้
อีกจัว
จะว่างตั้งแต่ตอนนอน
เปิดร้าน
ยานเด ยานตีว่าเอ้ยนี่เท่า ขันบอกไปว่าหักเขา ยานเจอคำเมาเปรียบเปยขึ้นคานหน้านมผสมกันดอกเอ้ยเอ้ยยานน้องนั่นมองแล้วเย้ยว่าเท่าไม่อยู่สมเท่า
กะใจมันมัก
อีหลี
สิหาแค่จังใดใด
เออ
ถึงน้องสิมองจังใด แต่ใจเอ่ยคิดบ่เศร้า กะสาธุแน่ขันแม่นสายแน่นแต่เก่าให้โชคเข้าข้างสาวเฒ่าได้ผัวผู้บ่าวรุ่นน้องแน่แม่ เฮาว่าโตมักผู้เฒ่าอะ เฮาเบิ่งสายตาโตแล้วเนี่ย
ที่มาหูดีไรเถาะ
เขาจะสิเป็นเพื่อนกันตีนอ
มักรุ่นน้องก็ได้ติ
บ่ได้บ่ได้
อะไรน้องๆมาจากไหนเนี่ย
เพื่อน
อะไร
ฮะ
บรรยากาศดีมื้อนี้
เอาอะไร
9 โมงนัดกัน
9
เป็น
อะไร
โมง
ประจำ9 โมงเช้า
แต่ว่าบรรยากาศเย็นๆจังสี่ป่ะเพื่อน
นอนน้อยแต่นอนนะดูจากตาก่อน
ไม่รู้ล้ม โอเค
ยาดองไหมเพื่อน
โดนไม่รู้ล้ม
เอา
อีจวงจัด
ยาดองมันก็เป็นของแน่นอนอยู่แล้ว
บรรยากาศจังสี่บ่มีทางสแม
โอ้ยผู้ใดสิสมัยอาชีพอย่างเราเนี่ยมันบ่เคยว่างดอก
อาชีพยังวะ
อาชีพ ยังก่อน นั่นล่ะ
เออ
ตั้งแต่ตกงานมานี่ ก็ได้นี่ละ พ่อได้เลี้ยงปากเลี้ยงทองเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ ทำยังไงได้อะมันเลือกไม่ได้นี่
ธรรมดาละ คนอาจจะมองว่าเฮาบ่ดีแต่ว่าเฮาก็เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เฮาได้เพื่อน
ที่หนึ่ง
แต่ว่ามันมีคนอิจฉาเฮาวะ
ไผ่
เฮางาม มึงว่าเฮางามบ่
พูดเลย ตอนนี้เขาไม่ได้สนใจเขาเลยเด้
เป็นหยัง
โฟกัสอยู่ที่อย่างตอนนี้
เงิน
เดี๋ยวบ่ขั้นได้ไปหอดฉากอย่าเพิ่งเด้ออย่าเพิ่ง ใจเย็นใจเย็น
แน่
ตอนนี้สนใจสองสาวก่อนนะคะ แล้ว ไม่หรอก มือนี้เฮากับมีนัด เช่นเคยนั่นล่ะ
แมน แต่ว่า ยาดองร้านเจ๊โต้งสิเปิดบ่วะ
โอ้ย
กิน
เราบ่เคยปิดตะเกียดอกแล้วเปิด24 ชั่วโมง
แล้วจ่ายด้วยเด็กพวกนี้อย่าเซ็นนะอย่าเซ็นนะ
มาดิ
เฮ้ย
ไปไหม
เปิดแล้วเว้ย
หน้าลีลำพึง
เจ๊
เจ๊สวัสดีค่ะ
โอ้ยน้องแอนน้องบาสวัสดีค่ะเชิญเลยโอ้ยนึกว่าจะไม่มา
ค่ะ
บ่มาจังไดตื่นตั้งแต่ตี 5พุ่น
โอ้
โอ้ยใจหายเบิดว่าสิบมา
เจ๊
อะไร
วันนี้มีอะไรใหม่ๆมาแนะนำพวกเราสองค้นไหมคะเจ๊
โอ ย มีโดไม่รู้ลม
โอ
ค่ะ
้
เสือกระทืบล
เสือกระทืบลง
ง ใช่
อะไรอีก
อะไรอีกเจ๊
มีอะไรอีกนะอีจวง
ลูกน้องเจ้าตีนัน
ลูกน้องฉัน
เต่ากระโดดข้ามกำแพงค่ะ
เต่ากระโดดข้ามกำแพงเห็นไหม
คือเป็นตะยานเถอะวะ
คอยว่ามันบอกว่าเป็นไหม
เจ๊มีอันนั้นไหม
อะไร
อันนั้นแม่มึง
เอี่ยง
มาไม่ล่าสุด
อะไร
อันเหี่ยวพระบิดามีปะเจ๊
มีค่ะ
โอ้ยมันบ่มีดอก
อีจวง
มีค่ะ
อย่าว่าเถอะ
หาเยี่ยวพระบิดามาสิ
นี่ค่ะเงี้ยวผ้าบิดาค่ะนี่ค่ะ
นี่เหรอ
<laughs> โอ้ยเดี๋ยวสีคือเถอะ
กินมาเลยป่ะเพื่อน
มี บองประแดกพระบิดาก็มีนะอยู่นี่
บองประแดก
เจ๊
แต่ว่าพวกเธอมาเมื่อนี้จุดประสงค์พวกเธอไม่ได้สิมากินยาดองฉันดอก
เอ้ามึงมายาดองจังไดเจ๊มาลานยาดองก็ต้องมากินยาดองมันป่ะเพื่อน
โดย
บอ พวกเธอมาหาขามันบอ
เอ้า
บอกฉันมาซะโดยดี
อันนั้นมันก็แน่นอนอยู่แล้ว
แน่นอนอยู่แล้ว
แหล่งมั่วสุมอบายมุขทั้งหมดในชุมชนนี้อยู่ที่ร้านเจ๊โต้งค่ะ
ทำเป็นรู้ดี แมนมีร้านเจ้าร้านเดียว
คันว่าแน่นอนอยู่แล้วเวลาเล่นได้ก็ต้องจ่ายตรงฉันมาในบ่เป็นว่าสิมีแต่เส้นแต่เส้นมือใด เดี๋ยวนี้เงินฉันลงทุนจะไปกู้ไล่วันมาให้พวกเธอโดยเฉพาะ
เอา เจ๊
อะไร
เจ๊สิมาเก็บน้ำมันหนูจังไดเจ๊ก็ไปเก็บก็เจ้ามือตัวเนาะ
แมน
เจ้ามือ
เจก็ต้องไปเก็บน้ำเจไม่เจ้ามือตัวเนาะ
เบ้าเลี้ ยงเจ้ามือนี่กูเจ็บใจให้ยิ่งนักอีเก้ไม่นี่ เป็นเจ้ามือใหญ่บ่เคยจ่ายวัวจากเทียเลย
แล้วเราคือเอาเงินน้ำเฮาไปวะ
แล้ว
มันบ่เคยจ่ายฉันจากเทีย
แนน แล้วมาเคยจ่ายเจ้าเลยบ่
ไม่เคยจ่าย
บอกเคยใจ
แล้วพวกเธอจ่ายมันไหม
ใจ
จ่ายแล้วเนาะ
เอาอีเป็กเอ้ย มันบ่เคยจ่ายฉันจากเทีย
ไผโกงไผวะ
จ่ายฉันมันก็พอจ่ายมันไม่แต่ว่าเดี๋ยวจะวันพรุ่งนี้จะมาจ่ายพรุ่งนี้จะมาจ่ายมันสิจ่ายหาคกพอคบแม่มันย่ำใดเบิ่งเห็นบ่เงินฉันลงทุนไปจะไปกู้รายวันมานี่เห็นไหมนี่เกรงใจนะ
แต่ว่ามื้อนี้ให้เซาร้านเจนะเด้อเจเด้อ
เฮ้ย
เอาเช่า
เหมือนเดิมแหละ
ไม่มีปัญหาแต่ว่า
เฮ้ย
เหมือนเดิม
จ่ายตรง จ่ายนะเด็กพวกนี้จ่ายนะถ้าไม่จ่ายมีปัญหานะ
เฮ้ย
เหมือนเดิมเลยเจ๊
เหมือนเดิมอ้าวเจ๊อ้าวอีใหม่มาแล้ว <laughs> ว้าว
เฮ้ย เสียง เสียงและกลิ่นมาแล้ว
เพื่อน
โดไม่รู้ล้ม
โอ้ยว่าลำดวนเอ้ยจังว่าว่าลำดวนเอ้ยข่อยสิลำเรื่องเจ้า
มา
ลำเว้าเว้าเรื่องเก่าเว้าบ่เศร้าเด้
ได้ อรรถรสเต็มที่เลยไหม
โดไม่รู้ล้มเจ๊
อละแม่นเรื่องเจ้าเด้อละแม่นเรื่องเจ้าเด้อละแม่นเรื่องเจ้าเรื่องเศร้าแต่รนมาคิดสิปาผัวนั้นแต่ใจสั่นยังหักเจ้าอยู่ยอดพระทูก่อคนเจ้าสู้มีเมีย
จ่ายนะ
บานเนาะ
น้อยแม่นหลายคนฉันต้องทน
เอ้ย
จ่ายฉันนะ
คืนกลั้นผ่านขึ้นวันเอาข่มคืนบางขึ้นนั่งนอนให้สะเอิญสะเอิญโอ้
คิดทีเดียวคิดทีเดียว
โอ้ละคืนให้แม่นบ่เศร้าตัวน้องรักเขามากเลยนะพี่ต้องอยู่อย่างนี้เหมือนคนไรค่ะต้องขออำลาคนใจร้าย คน ใจ ลาย ลำดวนนอนโศกโศกา
ป้า
พี่อยากควงน้อยมาถึงบ้าน น้องนี้มันเก่าไม่หวานทรมานเพราะเขานั้นสวยกว่า เขาเด็กอัวปันโสภา ลำดวนนอนน้ำตาตกในจังมันเห็นกันไอ้โอ้ยน้องไปใจจะควงเขามาใหม่น้องไก่อยู่หันลมซ้อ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 นแน่นอนไผ่มันบ่เศร้าเขามากเลยนะพี่อยู่อย่างนี้เมื่อคนไรขาต้องขออำแล้วเว้ย
แซ่บแซ่บ เจ๊นี่แซ่บเลย
มาแล้วบ่คือบ้านคือเมี่ยงเขายังหา
เสียอารมณ์เบิด สวัสดีจ้าเจ๊
สวัสดีค่ะโอ้ย
มาเหมือนเดิมวันนี้
เมื่อวานยังไม่จ่ายมา
จ่ายอะไร
เอาเมื่อวานบ่ทันได้จ่ายเก้ได้ค่าตรง
เมื่อวานเมื่อได้เด้เจ๊เด็กน้อยเมื่อนั้นมันได้เงิน
เอา
เมื่อนี้สิมาเอาขึ้นนะนี่
อ่ะมันว่ามันให้เธอแล้วไหม
ไหว เจ้าเด็กน้อยตัวนั้นมันได้เงินข่อยบ่ได้จักบาทเมื่อนี้ข่อยสิมาแก้ขึ้นนะนี่
แสดงว่าเส้นอีกแล้วตินี่
เอ้ยจัดมาจัดมาเอาโดไม่รู้ลม
โดไม่รู้ลม
มาลานั่งลง
ครับผม
เมื่อนี้มีของไหมเขามา
มาแล้ววะ
มีของไหมเขามา
ดิเอามาซิมเอามาซิม
เจ๊
มาเลยมาเลยมาไงมาเลย
โอ้ยมีหอดอุปกรณ์
เจ๊
เจ๊ วันนี้มากับใครมากับเด็กเหรอ
เด็กใหม่
เจ๊เหรอ
กี่ปีอะเจ๊
16 เต่ากระโดดข้ามมา
อย่าว่าเด็กเถอะ
อะไร
นี่ครับผมนี่ครับ
16 ปี
ฮะ
18 ปี
ขึ้นหนาคือ64แต่เจ๊
ไม่ดูถูก เด็กทุกวันนี้มันเจริญเติบโต
ใช่ครับ
อย่ามาพูดมากมานั่งลง
เจ๊เซอร์ได้ใจอีหลีเบิ่งแต่
เฮ้ยมันได้ว่ะเจ๊
ผาปูไปแล้วเจ๊
โอเคไหม
เอามามาอีก
ฉันนั่งข้างเด็กเจเอง
อุ้ย
แทงเสียแทงเสียครับ
มัน
เจต้อง เสิร์ฟเลยนะคะเจ
เสิร์ฟเลยเอามาอีกจวงมันได้เขาบอกลูกค้าบอกว่ามันได้เข้าใจไหม
น้องพี่ฝากทิ้ง
ตาเนี้ยตั้งกติกาก่อนนะเว้ย
กติกาเหมือนเดิมไหมเหมือนเดิมไหมแต่ละวันเหมือนเดิมไหม
เจ๊อันนี้สูตรพิเศษนะเจ๊
เจ๊
สูตรพิเศษเลยนะ
อีปีอีปี
เอามานี่หน่อยสิ
เอาไหนอ่ะ
มีนาลีถือหัวถีบด้วยเอาไหม
เอาลงมาลงมา
เพื่อนเพื่อน
อ่ะ
เขายืมในเด้อมานี่เด้อ
ยืมไม่เอาติ
เขาเบิดแล้วเขาเบิดแล้ว เฮ้ย เข้ากันเข้ากันมื่อนี้เขาเอาขึ้น
มาใหม่
ถึงว่างยาบอก
เจ๊ นี่ดงไม่รู้
โอ้ยเจ๊
อย่านะเจ๊มันหายากนะเจ๊กลืนลงไปเลย
ห่วงมั่นท่าน
อย่าพูดนะอย่าพูด
แพงมันแพง
แซ่บ
เจ๊ขอน้ำใบเตยให้เด็กผมโอ้
ห่วงมั่นท่านทั่วต้มเด้อจ้าโอ้แซ่บ
อันนี้เจ๊บ้านนี่
อันนี้อะไรอันนี้อะไร
ทั่วต้มเด้อจ้า
นาลีลำพึงเหรอ
ใช่
อันนี้ก็เหมือนกันนะนี่เราเนี่ย
ห่วงมั่นท่านทั่วจมจ้าแซ่บแซ่บ
เอา อะไรเนี่ย
ห่วงมั่นท่านทั่วต้มจ้า
อย่าชักช้าเด็ก
ม่วงมั่นท่านทั่วต้มจ้าแซ่บแซ่บ
อาหารของอยู่
ม่วงมั่น
ป๊อกเก้าสองเด้งจ้า
แซ่บแซ่บ
เดี๋ยว
อาหารของ
ม่วงมั่นท่านทั่วต้ม
เดี๋ยว
แซ่บ
4 บวก 2มันได้เท่าไหร่นี่
โอ้
ม่วง
เจ๊นี่ยังเจ๊
ถั่วต้มแซ่บแซ่บ
เฮ้ย
อาหารของ
อันม่วงมันท่านถั่วต้มแซ่บแซ่บ
เจ๊กินดิ
อาหารของ
ม่วงมันท่านถั่วต้มแซ่บแซ่บอันม่วงมันบักท่าน
โยของ
โอ้ยกูได้ยินแล้วว่าสูขายของอะนะแต่ว่ากูบ่ซื้อ
เอาซื้ออันซื้อซอยนี่
ซื้อซอยแน่
มาแต่สำนักพระม่านดาคุณได้นี่
เมียพระบิดาเตะ
หา
สำนักพระมารดาไอ้เมียพระบิดาติ
จ้า
จ้าโตเป็นว่าถือกินแน่บ่จ้า
ว่าอยู่
ถือน้ำล่าสุดแต่ปี62คุณดี
โอ้อันนี้ตีเขาอันนี้ตีว่าเมียบ้านน่ะ
โยกเราว่างหันเอาขี้ไข่กับแก้มจังหน่อยมา
จ่ายตรงด้วยจ่ายตรงด้วย
เมียพระบิดาคือสิบ่ตัดผมตัดเผาบ่เป็นแต่มิลานเสริมสวย
ขายหยังแน่ขายหยังแน่
พระมารดา
ไว้ผมตามผัว
รีวิวเขาขายอีหยังแน่
ขายหยัง
หมอยอาเซนค่ะ
บ่แม่นป่าท่าโล นี่ผลิตภัณฑ์ใหม่
อีหยัง
อีหยังอะยาย
ตดอัดกระป๋อง เอาเปิดปั่นกันดม ขายดีอันดับหนึ่ง
หิวข่าวบ่
หิว
เจลพม่านด่ากันนี่
โอ้เขาเป็นตะมวนในทางนั้นแม่
เอาบ่จ้า
มีสินค้านำเสนอจากร้านเก้
ค่ะ
ค้านำเสนออีกแล้ว
แม่นหยัง
กูกินว่าอันเกิดเป็นกูเหี้ยนี่เป็นโบก
ที่พระมารดานี่เอามา
ซุปขี้ค่ะ
เอาไป
อะไรโคโคล่า
อันชื่อซอยนี่จ้า
บ้าบ้าบ้า
ลาบ้าเอาเงี้ยวพม่านด่าจะขวดบ่
โอ้ยแจกพอแจกให้พอ
ไปขายเด็กน้อยซุปเปอร์นั่นไป
พูดไปทางคุณก่อนอู้ยเสียเวลาขัดขายขัดลาบขัดดวง
อยากปลานั่นนะครับเจ๊
เงี้ยวโลก
เดี๋ยวยาย
อยากปลา
ปลาผู้บ่าวอยากกิน
เอาอะไรจ้า
เออปลานี่เด็กอยากกิน
อันนี้บ่เป็นปลาอันนี้หนังกำพร้าพม่านด่าจ้า
เอาหลายๆครับเจ๊
เจ้าหน้าที่
เบิ่งอันเบิ่งส้ม
ล้อมไว้ห้ามหลุดแม้แต่คนเดียว
ตำรวจมาตำรวจมาตำรวจมา
พิษ
ตำรวจ
อยู่ไหน
อีจวงเอาปากพวกนั้นอีจวงพิรัตพิรัตอีจวงพิรัต
ห้ามให้หลุด
จวงพิรัต
ไหนของกลางที่ไหนเบิร์ด
จวงพิรัต
เจ้าหน้าที่ได้ล้อมไปหมดแล้วนี่
จวงพิรัต
ดาบสี
เอาเหล้ามาเหล้ามา
ยึดของกลางซะก่อนอันดับแรก
เจซี่ก็ยึดของกลางแล้ววะ
เดี๋ยวยึดของกลางซะก่อนยึดของกลางให้หมดเลยของไม่ดี
อ้าว
หยุดหยุดหยุดเลย
ใส่ ของกลางอยู่ใส่ออกมาเอามาเบิด
อีหยังจ้า
ใส่เขาคือว่าเล่นไพ่
ของกลางหยังว่ามีกินเหล้า
มา
เปิดกระเป๋า
ไหน
หยังเลยเนี่ย
ไหนแล้วนี่
บ่มีอย่างเลยค่ะไม่ถึง
เสียงว่าใส่ออกมา โทษนักสิได้กลายเป็นเบาออกมาเดี๋ยวนี้
ไม่มีค่ะคุณตำรวจ
อยู่นี่มีป่ะเนี่ย
บ่มีค่ะมิแต่ยาเบาหวานมิแต่หมอนัดนี่
นั่งกินขนมชมไลฟ์สดค่ะ
เอ้ยอย่ามาไกลเจ้าหน้าที่เดี๋ยวที่มาแล้วเอ้ยไป
500
500อะไร
ได้เปล่า
อะไร500
500ไง
คุยกับผู้หมวด ไปคุยกับผู้หมวด
ได้เปล่า500
ดาบที ดาบที
ดาบสี
ดาบทีก็กินของกลางเนี่ย
ห่วงจากของกลาง
ได้เลยแม่
กำลังตรวจสอบของกลาง
กินให้มันหมดก่อน
กำลังตรวจสอบบ่ ตรวจสอบ
เอ็นแก้วพระมารดา
ท่านสารวัตร
ลุกดิ
พ่วงกับ
ลุก
ตรวจสอบช่วยหน่อยสิ
ลุกเร็ว
เฮีย เฮีย เฮีย
อันนี้เขาเรียกอะไร
งานผู้ชาย
เยลลี่
อะไร
นี่เยลลี่ไม่มีใครสั่งปุ๋ยนะ
ขายปุ๋ยพ่องเหรอ
นึกว่ามาขายปุ๋ย
โอเค
นี่คือหลักฐานชิ้นสำคัญ
พี่
ครับ
สวัสดีค่ะ พี่
เมาแล้วเมาแล้วตั้งสติเมาแล้วตั้งสติ
น้อง
มันตั้งสติไม่ได้หรอก
น้อง
ก็เมาเกิบก่อน
ผู้หมวดครับ
น้อง
ผู้หมวดครับ เอาตั้งไหนดีนี่จีให้กลับบ้านหรือว่าจีให้ไปคุยกันอยู่โรงพัก
โอเควันนี้ เราไม่เจอของกลาง
ไม่มีหรอกไม่มีใครเล่นไพ่หรอก
ครับ
หยุดหยุด หยุดหยุด เห็นไหม นี่
เกิบ
หยุดหยุดเลยหยุดเลย
อะไร
ว่าแล้ว
วิ่งไปหาไม้อันนี้เฉย
ๆอย่า ได้หรือเสีย ได้หรือเสีย
อยู่ทุน
แน่ โอ้อีนี่ไม่เล่น
ผู้หมวด
เนี่ย
คุยกันเองเดี๋ยวจังไหนนั่น
เดี๋ยวไปตามพวกนั้นก่อนเอาปืนไว้เผื่อเขาทำร้ายร่างกาย
โอเค
ไหนไหนที่เจ้าของมัน
อย่างน้อยผมก็มีอาวุธ
ใครจะมาเล่นไพ่อะไรที่ไหนงงมาก
นี่คุณ เป็นเด็กเป็นเล็กทำแบบนี้
โอ้ยอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าถือใส่กูก่อนมันหันนิ้วกู มันหันนิ้วกู
<laughs> ตายตายแน่ เฮ้ย คัดเขียวเอ้า
เป็นแสเป็นสาวมาเห็นแบบนี้บ่น่ารักเด้นี่ ฮะ เรียนอยู่หรือเปล่า
ฮะ
เรียนอยู่หรือเปล่าครับ
ไม่ได้เรียนแล้วค่ะ
ดาบสี่ดาบสี่เดี๋ยว ผู้ต้องหาขัดขืนผู้ต้องหาขัดขืน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไพ่จะไม่ครบนะเอามาก่อน มันจะขาด52ใบอีไหนล่ะ อีสี่ดอกข้าวหลามมึงอมกู
เดี๋ยว ทำแบบนี้ไม่น่ารักเลยนะครับ เป็นแสเป็นสาวมาหาเล่นไพ่หากินเหล้าเมายาแบบนี้
อะไรนะคะคุณตำรวจ
บ่ยันพ่อแม่เป็นห่วงบ่
เอา จะมาบอกนักสีจังไดพอไง จิ้วเสือสิมายืนด่าข่อยบ่ได้เด้ซุ่มซีซุ่มหานี่
ผมเตือนด้วยความหวังดีทำแบบนี้มันผิดกฎหมายนะครับ
กฎหมายอะไรของคุณ นี่ฉันไม่ได้ทำอะไรเลยก็นั่งกินขนมกับเพื่อนๆเนี่ยปกติแล้วนี่ก็จะกลับบ้านแล้วค่ะ
ผมรู้ว่าคุณเล่น
เล่นอะไร เล่นอะไรคะ เล่นอะไรอ่ะ
เดี๋ยว
เล่น
ห้ามให้ผมได้เจอแบบนี้อีก
ปื
ถ้า
น โอ้ปืน
เดี๋ยวเจอกระสุน <laughs>
คุณตำรวจ
ผมเป็นสารวัตรครับ
อ๋อ มันไม่เหมือนกันเหรอคะ
บอกคือกัน ถ้าผมมาเจอ คุณเล่นแบบนี้อีกผมซอยเหลือบ่ได้นะอันนี้เตือนด้วยความหวังดีเข้าใจว่ามันผิดกฎหมาย
โอ้ย ไม่มีทาง
กฎหมายก็คือกฎหมายรอบต่อไป
ไม
ผมจับจริงๆด้วย
่มีทางเจอแน่นอนค่ะบอกเลย คนอย่างนี้ฉันนี่พูดจริงทำจริงค่ะ ไม่มีทางเจอแน่นอน นะ คิดอะไรกับเขาหรือเปล่าเนี่ย
บ้า จะไปคิดอะไร
กลับบ้านก่อนนะคะ หมดธุระแล้วเนาะ เดี๋ยวเรากลับก่อน เดี๋ยว
กลับได้ไหมครับ กลับคนเดียวได้ไหมครับ
คุณสารวัตรคะคือบ้านที่ฉันอยู่ตรงไหนเหรอคะ
ผมสิไปส่ง
ฮะ
ผมสิไปส่ง
โอ้ยกลับ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวกลับได้เพราะว่ากลัวโดนคุณสารวัตรลวนลามดิฉันไม่ได้นะนี่ อันนี้
ดูแลเจ้าของดีๆเด้อห้ามให้ผมเจออีกเจออีกครั้งหนึ่งผมจับจริงๆด้วย
เฮ้ยไม่เจอหรอกค่ะ